ด้านหน้าของ Universal นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ซื้อตั๋วเข้าเนาะ แล้วแบบอยากได้ของในช็อปอะด้านนอกมีขายเหมือนกัน กี่บาทครับ สองพันเจ็ดเหรอ สามพันเจ็ด เท่าไหร่คะอันนี้ แต่ว่ามันไม่ค่อยน่ารักอ่ะ มันไอพวก แบบนี้น่ารักกว่าแล้วเปล่า ไหนลองกระโดดเหย่งๆที สวัสดีครับ Thank you. อ๋อไม่มีใช่ไหม วอเตอร์เวิลด์นี่มันปิดปรับปรุงนานมากนะครับ เพิ่งจะเปิด ไม่รู้ว่าการแสดงจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง โอ้คนเข้าแถวกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆก็เปียกหมดทุกคนอ่ะ
戻る。ほら、戻っちゃった。はい、太郎さん、行くぜ。お前は限界か。待ってる。水上。
สวัสดีค่ะปัญญา ฮัลโหล ช่วงนี้แฮร์รี่จะมีอาหารเซตใหม่นะครับ ก็คือเป็นฮาโลวีน เซตสองพันเจ็ดร้อยเยนนะครับ ก็จะเป็นสเต็กหมูเนาะ รู้สึกจะเป็นสเต็กหมูแล้วก็มีข้าวโพดฮาโลวีนประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูของจริงกัน นั่นนายมีอะไรบ้างน้องเคยเข้าไปหรือยัง ป้าก็ยังไม่เคยเข้าเลยสักครั้ง อยากเข้าเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะไปเล่นมินเนี่ยนกันก่อนอ่ะ
ลูกค้าของมามีได้เข้าแล้วนะ
แล้วลูกค้าของเราได้เข้าแล้ว บริษัทอะไรนะที่ได้เข้าเนี่ย asiaontour โอ้โห ทำไม วี ไอ พี จังเลยอ่ะ ปกติไม่ได้เข้าง่ายๆนะ บริษัทนี้ดีมากเลยเหรอคะ
ก็บริษัทเราไงคะ
โอ้ ดีมากเลยใช่ไหม ดีไหม เวลาไปไหนสบายไหมคะ นั่งรถไม่ต้องเดินเลยเนาะ
แถมมีไกด์ด้วย
มีไกด์ด้วย โอ้โห ราคาแพงมากไหมคะ เขาว่าแพงนะ มีคนบอกว่าแพงในรีวิวอ่ะ
มีด้วยเหรอ
อ่าฮะ
มันมีใน
มีไหมมันแพงหรือเปล่า ก็คงแพงแหละเนาะ แพงนิดนึงอ๋อถ้าไม่แพงก็เข้าปราสาทไม่ได้อะที ใช่เปล่า
จะนั่งตรงไหนคะ
นี่แหละครับ สิ่งที่ได้มานะตอนนี้คือชุดฮาโลวีนเนาะ อร่อยไหมนะ
ได้บัตร No Limit ชีวิตเกินร้อยด้วย
ลูกขออันนี้
ได้
เนี่ย เมื่อกี้เรารีวิวกันต้องบอกว่า โอ้โห ทำยังไงถึงจะได้มานั่งตรงปราสาทนี้อ่ะ บอกต้องใช้ asiaontour นะ จะแพงหน่อยแต่ดีมากอ่ะ ตอนนี้บัตเตอร์เบียร์แก้วหนึ่งเจ็ดร้อยใช่ไหม
อันนี้พันสองร้อยค่ะ
อันนี้พันสองร้อย
ให้แก้วกลับบ้านด้วย
เราเป็นแก้วพลาสติกหรือว่าอะไรครับ
น่าจะพลาสติกค่ะ
เหรอไหนขอดูดิ
ไม่ติดเครื่องค่ะพี่
โอ้เราไปซื้อซาสีที่บ้านเติมได้เลยนะเนี่ย นายให้น้องกินด้วยสิ ของน้องก็มีนี่ นี่
ก็ของมามี
อันนี้ได้ช่วยกลับบ้านเลยนะ
นี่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  ไหนชิมสิคะ จะเมาหรือเปล่าล่ะ เมาแล้วเมา โอ้
สวัสดีตอนเช้า อะไรนะตอนเย็นคืออะไร ว่างว่าไหนไม่ไม้น้องอยู่ไหนคะ
รอคิวซื้ออะไรคะ
นาฬิกาค่ะ
มีเงินพอไหมพี่น้องสองคนนี้ ของน้องล่ะ ของน้องเราพอไหม
อย่า
Okay. No return, no exchange, okay? อันนะ
ให้พี่สอน กำลังเข้าโยชิ Adventure กันนะครับ โอ้น่ารักจัง กระเป๋าออกครับ
左の足です。いってらっしゃい。こんにちは、ゆゆですね。お荷物足の間にお願いします。左の足です。どうぞ。
ใช่ ว้าว น่ารัก
ไม่ได้
มันเขาให้เรากดรูปไข่อะตรงไหนอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเจออะ
อ๋อ
ว้าว
さあさあ、まだ劇場に残っている生き物の皆さん、最寄りの出口まで歩くか、飛び跳ねるか、這っていくか、それとも泳